Organizing experience at the early childhood level Kindergarten 2 Teacher Subject ดาวเรือง สิทธิเสนา Acting Captain นพรัตน์ พรหมณี School Director Lecturer ละออง พรหมณี School Manager Kindergarten บ้านฟ้าใส School Office of the Private Education Promotion สุราษฎร์ธานี Province. บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา English Reading and Write Market Project เรื่องอักษรที่ขึ้นต้นด้วยอักษร B อักษร H Activity อ่านคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร B อักษร H เขียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร B อักษร H การอ่านภาษาอังกฤษ ครูฝึกอ่านคำภาษาอังกฤษนะคะ โดยอ่านจากอักษรลงท้ายตามด้วยอักษรขึ้นต้น ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตามนะคะ อ่านคำศัพท์พร้อมแปลความหมาย ให้นักเรียนอ่านตามครู 5 ครั้งนะคะ
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูมีวิธีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อนักเรียนมาเพียงหนึ่งชื่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ Hello everybody, may I introduce myself? ปาริสาจันใย Nickname is น้องปิน I study kindergarten 2. Teacher Classroom ดาวเรือง สิทธิเสนา I study kindergarten บ้านฟ้าใส School at Sub District Group District กาญจนดิษฐ์ Province สุราษฎร์ธานี เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแมงมุมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูแมงมุมก็มีอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาให้เด็กๆ ได้ทายกันด้วยค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ อยู่ในลำดับที่ 2 นะคะ ของอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด 26 ตัวด้วยกันค่ะ เด็กๆ ลองทายดูนะคะว่าเป็นอักษรอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 Very good. เก่งมากค่ะ อักษร B นั่นเอง อักษร B นะคะ ก็เขียนเหมือนกับอักษร D นะคะ แต่อักษร B นะคะ จะมีส่วนโค้งไปด้านหลังนะคะ ส่วนอักษร D นะคะ จะมีส่วนโค้งอยู่ด้านหน้านั่นเองค่ะ สลับกันนิดหน่อยนะคะ เด็กๆ อักษร B นะคะ ออกเสียงโฟนิกว่า ใช่แล้วค่ะ B B Very good. เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกออกเสียงโฟนิกกันด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เรามาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยอักษร B กันเลยค่ะ B ออกเสียง B B คำศัพท์ตัวแรกนะคะ bun ขนมปังก้อนกลมค่ะ UN นะคะคำลงท้ายไปดูคำลงท้ายค่ะคำลงท้ายนะคะ UN ออกเสียงอะ n อ่าน ต่อไปนะคะไปอ่านอักษรขึ้นต้นกับคำลงท้ายเลยค่ะ b อ่าน bun ขนมปังก้อนกลมนะคะ ขนมปังก็มีประโยชน์ค่ะ ขนมปังนะคะอยู่ในจำพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งมีความจำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ ช่วยให้ร่างกายของเรามีพลังงานนะคะ การรับประทานขนมปังก็เหมือนรับประทานข้าวนั่นเองค่ะ ข้าวก็อยู่ในจำพวกคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนค่ะ bun ขนมปังก้อนกลม ขนมปังก้อนกลม bun ต่อไปเด็กๆว่าเอง5ครั้งนะคะ one bun ขนมปังก้อนกลม ขนมปังก้อนกลม bun two bun ขนมปังก้อนกลม ขนมปังก้อนกลม bun three bun ขนมปังก้อนกลม ขนมปังก้อนกลม bun four bun ขนมปังก้อนกลม ขนมปังก้อนกลม bun five bun ขนมปังก้อนกลม ขนมปังก้อนกลม bun Very good. Clap your hand. เยี่ยมมากๆเลยนะคะเด็กๆ อ่านเสียงดังมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาดูคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร B ตัวที่2กันเลยค่ะ Bus รถประจำทาง เรามาดูคำลงท้ายกันเลยนะคะ US
US นะคะ ออกเสียง phonics ว่า อะ z อัด ต่อไปนะคะ เราไปอ่านอักษรขึ้นต้นกับคำลงท้ายเลยค่ะ b อัด bus รถประจำทาง รถประจำทางก็คือ รถโดยสารนั่นเอง มีหลายที่นั่งด้วยนะคะ มีชั้นบนแล้วก็มีชั้นล่างด้วยค่ะ รถประจำทางนะคะ ก็เป็นยานพาหนะนะคะ การคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังเลยค่ะเด็กๆ bus รถประจำทาง รถประจำทาง bus ต่อไปเด็กๆเอง5ครั้งค่ะ one bus รถประจำทาง รถประจำทาง bus two bus รถประจำทาง รถประจำทาง bus three bus รถประจำทาง รถประจำทาง bus four bus รถประจำทาง รถประจำทาง bus five bus รถประจำทาง รถประจำทาง bus Very good Clap your hand เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้อักษรภาษาอังกฤษตัวที่2กันเลยค่ะ เราก็ได้เรียนรู้อักษรภาษาอังกฤษคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นอักษร B ไปแล้วนะคะ มาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยอักษร อักษรอะไรเอ่ย ที่อยู่ในลำดับที่ 8 ของภาษาอังกฤษค่ะ แล้วลักษณะการเขียนนะคะ คอจะยาว แล้วก็มีหลังโค้งด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ Very good อักษร H อักษร H นั่นเองมีคอยาวแล้วก็หลังโกงๆแบบนี้เลยนะคะเอาละค่ะเด็กๆ อักษร H นะคะ ออกเสียง phonics ว่าอย่างไรคะ Very good ออกเสียงว่า Good เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกออกเสียง phonics กันด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เรามาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นอักษร H H ออกเสียง H H ไปดูคำแรกนะคะ house บ้าน เรามาดูคำลงท้ายนะคะ คำลงท้าย O U S E O U นะคะ ออกเสียง R ส่วน S E นะคะ ออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ
House ต่อไปนะคะ อ่านอักษรขึ้นต้นนะคะ อักษร H กับคำลงท้ายค่ะ H house house บ้าน บ้านก็เป็นที่อยู่อาศัยของ ใช่ละค่ะ ของเรานั่นเองนะคะ เป็นที่พักพิงนะคะ เพราะว่าบ้านนะคะ มีประโยชน์นะคะ ช่วยป้องกันแดด ป้องกันลม ป้องกันฝนนะคะ ทำให้เราเป็นไงคะ อบอุ่นนั่นเอง ถ้าเราไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่อาศัยเราจะอยู่ได้ไหมคะ ไม่ได้นั่นเองค่ะ บ้านเป็นที่อยู่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ เอาละค่ะ เรามาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนค่ะ House บ้าน บ้าน House ต่อไปเด็กๆไว้5ครั้งค่ะ one house บ้าน บ้าน house two house บ้าน บ้าน house three house บ้าน บ้าน house four house บ้าน บ้าน house five house บ้าน บ้าน house very good skip your hand เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามาดูคำศัพท์ที่ออกเสียง h คำที่สองเลยนะคะ คำว่า hospital โรงพยาบาลค่ะ เรามาดูคำลงท้ายเลยนะคะ os คำว่า heart os นะคะ ออกเสียงโฟนิกว่า r s art อ่านคำขึ้นต้นนะคะ อักษร h กับคำลงท้ายเลยค่ะ h art heart ต่อไปค่ะ ไปดูคำว่า pital p ออกเสียง p นะคะ I T A L นะคะ I T E T A L นะคะ ออกเสียง art is art ต่อไปนะคะ อ่านอักษรขึ้นต้นนะคะ ก็คืออักษร P นะคะ กับคำลงท้ายค่ะ P it Peter ต่อไปนะคะ เราจะอ่านรวมกันค่ะ จะได้คำว่า hospital โรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นที่รักษาพยาบาลนะคะ เวลาเด็กๆบาดเจ็บนะคะ ก็ต้องไปหาคุณหมอ ถ้าเราปวดฟันปวดท้องนะคะ มีแผลก็ต้องไปให้ใครดูแลคะ ใช่แล้วค่ะ คุณหมอดูแลเรานั่นเอง ถ้าเราอยากจะห่างไกลนะคะ พวกโรคภัยต่างๆนะคะ ไม่ต้องไปหาคุณหมอนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ดูแลตนเองนะคะ ในชีวิตประจำวันค่ะ เราจะต้องไม่ประมาทในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ ต้องขยันออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ จะทำให้เราไม่ต้องไปเจอคุณหมอนั่นเองค่ะ เรามาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะเด็กๆ คุณครูจะให้ฟังก่อนค่ะ Hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital ต่อไปเด็กๆว่าอีก5ครั้งค่ะ one Hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital two Hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital three Hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital four Hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital five Hospital โรงพยาบาล โรงพยาบาล Hospital Very good. Clap your hand. เด็กๆ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องไปทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ที่ 2 Market Project.